สวัสดีครับพี่น้องสุพีสุกคนครับวันนี้ครับผมผมบ่าวกิตครับวัยรุ่นอิสระรุ่นยุคไฟครับผม วันนี้ก็พอดีพ่อกับแม่เพิ่นได้อึ่งมาครับเดี๋ยวจะมาล่างอึ่งเพิ่นเหมือนกันเลย เดี๋ยวก็เบิ่งน้ำกันพี่น้อง โอ้เบิ่งอึ่งเอาเอากล้องมาใกล้
มีแต่อึ่งอึ่งเผาตัวใหญ่เนาะ
อืมถ่ายพี่น้อง
บดบดเอาไปบด
เปิดดู
โอ้เวิร์ดอยู่นี่
เพิ่นหาอึ่งโคตรอึ่งพี่น้องอึ่งครับ
เอาไปตาก
มือ
อึ่งน้อยดิ
ก่อนครับพอดีฝนตกพี่น้อง
ตากต่อไปนะ
ในของดิ
โอ้ย
อุ้ยเนี่ยอึ่งน้อยอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ไม่ใส่ อ้าย เห็นเห็นอึ่งอยู่
เห็นเห็น
ลองลองหายไกล ลองตะปบตะปาบอยู่พี่น้องเอ้ยอึ่งอะไร
ดีแล้วดีแล้วใส่ไป
เอาน้ำเลย
ดีดี ทองเลย
ของเลย
โอ้โหมันมันจะโดดออกไปบ่วะ
บโดดบโดด
กระโดดแล้ว
ซับเดี๋ยวบริซับบ่
อึ่งซับพี่น้อง
เออ
เดี๋ยวหาเรื่องอึ่งซับเหรอ เอาขันไหน
ถ้ากินเลย
ไอ้กินเลย ยอมมีแต่น้ำอยู่หน่อยนะ ยอมมีแต่น้ำอยู่อ่ะ
ล่างก่อนล่าง
มันแบบ
ล่างก่อนกิน
มันเหมือนเพิ่งเขย่าผมมันไม่ได้ยินเสียงน้ำเลยว่ะ
ล่างขี้ดินก่อน
เดี๋ยวน้ำเต็มหน่วยอยู่ เดี๋ยวพี่น้องล่างอันนี้ครับใส่อึ่งตาย นี่พี่น้องอึ่ง อึ่งครับเพื่อนซับมาครับมึงเพียกันเลยไปคุด
มันจกคมโพด
อืม
เสียมแล้ววะบ่แม่นมันจกมาขุดนะ
เสียมเสียม
เสียมซิ่ง
เดี๋ยวก็จะขัดอึ่งที่ว่าซับออกครับผม ใส่อีกกระแป้งหนึ่ง แป้งห้องกระแป้งเนี่ยเนาะ
จากแล้ว ตายแล้วตายแล้ว
อันนี้เอื้องอึ่งอึ่งบวมน้ำนะครับเพราะว่าดีเพิ่นซับมันถือหลังมัน
มันนั่นอึ่งมันตายนี่ไทยลุ่มนะ
บ่ตายลม
ตายอัดเนี่ย
อันนี้ก็ขัดออก
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้มึง
นี่วะ
อืม
กันออกพี่น้องเอ้ย แม่ อึ่งเอาลงอ่างเลยวะ ฮะ
เดี๋ยวครูนี่ก่อน
มาสามาปะมาปั่นเลยมะ
เดี๋ยวครูนี่วิดีโอก่อนสต็อปก่อน
ครับเดี๋ยว นั่น เอาวันนี้เพิ่นได้อึ่งมาครับวันนี้กันเลย อึ่งเผาตัวใหญ่พี่น้อง
อุ่นหนาอุ่นเลย
ครับไข่เมียไข่ตัวนี้ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
เห็นเห็นเห็น
เห็นเห็นบ่ในกล้อง
เห็นเห็น
เห็นไข่มั้ย เดี๋ยวอันนี้ก็ใส่คู่ไว้เพิ่นโอ้ยางเต็มมือเลย
ยังยางเนาะ
อืม
หึ
อืมไข่พี่พี่น้อง
นะเออ
เดี๋ยวอึ่งเป็นเป็นนี่ก็จะเก็บใส่โคนะครับ
ว่าห้าห้า ห้าตัวใหญ่อีกก็ห้าตัวร้อยอีกอ่ะ
หัว มวยนั่นผมบ่
เราว่าอึ่งใหญ่ครับหาตัวลอยนะครับอึ่งแม่ไข่ครับเราขายครับ ใครที่ว่าอยากได้อึ่งครับอยากต้องการจะซื้ออึ่งก็ติดต่อมาได้นะครับทั้งเพจบ่าวกิตนะครับผม หรือติดตามมาทางแชทก็ได้ครับ ส่งส่งข้อความมานะครับเดี๋ยว ถ้าว่าได้มากก็จะเดี๋ยวโทรไปหาท่านกระทิมเบอร์โทรไว้นะครับพี่น้อง
หมายเพื่อคนอยู่ไกลเลย
คนอยู่ไกลนี่ บอกเอานะครับเอาเขตแถวอำเภอคำซีนะครับผม
<laughs> มันไอ้อำเภอเขาจะอีเหรอว่าเอาไหนไปหอดพุ่นเนี่ย
อืม ว่ายบ้านน้ำเที่ยงนี่
มันหวยทรายบ้านนั่นผม
ว้า บ่ได้บ่ได้บ้านหัวไส้บ่ได้
บ้านหวยทรายไกลเด้
บ่ขี้ข้านไป <laughs> น้องมึง
แต่เค็มก็ข้ออีกอะ
อืม
โอเค
เก็บมันคอแล้ว
ว่ายเขตอำเภอคำซีอยู่ว่าย
อ่ะเขตอำเขตอำเภอเนี่ยแถวอำเภอเนี่ย
หลาย ไปบ่ไปบ่ทั่วเลย
อำเภอบ้านเฮาเนี่ย
ย่านย่าน ย่านย่านผู้สาวดักเบาหลัก เนาะ
เมียของมึงบ้าดิ
<laughs> ย่านตะกล้องถือผู้สาวดักข้างทางเลยบ่กล้านั่นหรอก ล่างแล้ว อันนี้ก็เก็บประตู นี่ก็น้อง เราอ่ะขายครับ หาโตร้อยแล้วอ่ะ
ใครครับ
แม่ไข่ครับผมแม่ไข่ได้อพี่น้องเด้อหาตัวร้อยได้อบ่แม่นแม่บ่แม่นอึ่งอึ่งผูนะครับอึ่งแม่ไข่นี่ เป็นไข่มั้ง
เห็นเห็น
อืม
มาไก่แล้วเมีย
อืม
เออ
ครับเห็นบอกครับไข่ดาวซีมดำเนี่ยไข่มัน
คักเลยเลี้ยงไว้ในเลี้ยงไว้ในโอ่งอยู่
โอ้ยไม่ได้เลี้ยง ขาโคตรมากหมดนี่
บ่อันอันนั้นเอาไว้ในโอ่งว่ะ ตัดออก
ไม่นี่ อ่ะเสร็จแล้ว
ไปเดี๋ยวสิเมากันพอบ่
เอาพี่น้องแค่นี้ก็ สวัสดีครับแค่นี้นะครับผม